สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกท่านด้วยนะครับ ก็วันนี้มาอยู่กับช่อง OHM ALLBlueNEWS ในช่วงของ ALLBlueNEWS นะครับ ก็จะเป็นการสรุปข่าวรวบรวมข่าวมาเล่าให้เพื่อนๆได้รับฟังรับชมกันนะ ก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับศึกชิงแชมป์สโมสรโลกที่เพิ่งจบไปนะครับ เชลซีเราก็ทำได้นะ เกินคาดมากๆเลยนะครับ ที่สามารถเอาชนะเปแอสเชไปได้ สามประตูต่อศูนย์นะ ก็วันนั้นแท็กติกมาเลกาก็คือชนะขาดเลยนะ ก็เหลือจะเชื่อนะครับสำหรับมาเลกาที่บางครั้งชอบอินดี้จนแฟนๆเชลซีบ่นกันระงมเลยนะ แล้วก็มีโรเบิร์ตซานเชสที่องค์ลงเหมือนประทับร่างของปีเตอร์เช็คโคตรเหนียวเลยโรเบิร์ตซานเชสแล้วก็จะมีของกุสโต้ก็เล่นดีนะครับ แล้วก็ key man คนสำคัญอย่างโคพาลเมอร์นี่คือร่างทองแบบจัดๆเลยนะ ก็มาพูดถึง ควันหลงหลังจากที่เชลซีเอาชนะแล้วเป็นแชมป์ในศึกแชมป์สโมสรโลกได้นะครับ ก็ทางเชลซีจะเตรียมมอบโบนัสราวๆ สามแสนห้าหมื่น ปอนด์ให้นักเตะทุกคนนะครับ หลังจากที่เป็นแชมป์ศึกชิงแชมป์สโมสรโลกได้นะครับ แล้วก็จะมี เรื่องดราม่านะครับที่หลุยส์เอริเก้ไปผลักเจาเปโดนะครับ ก็ทางฟีฟ่าอาจจะพิจารณาแบนหลุยส์เอริเก้นะครับ ไม่ให้มาคุมทีมข้างสนามในรายการของฟีฟ่าอีกต่อไปนะ อาจจะโดนแบนถาวรได้เลยนะครับสำหรับหลุยส์เอริเก้ก็จริงๆมันไม่ควรจะทำนะ มันจบเกมแล้วอะแต่ว่าเหมือนอารมณ์ในเกมมันยังเดือดดาลอยู่นะครับ แล้วก็เหมือนจะมีที่เจาเปโดนะครับไปไปสัมภาษณ์ว่าหลุยส์เอริเก้นะ เป็นคนที่แบบยอมแพ้ไม่เป็นอ่ะ ก็เลยแบบอารมณ์ฉุนเฉียวอะไรประมาณนั้นนะครับ แต่ก่อนหน้านั้นอ่ะก็คือเจาเปโดให้สัมภาษณ์ว่าเขาจะพยายามไป เข้าไปปกป้องรุ่นน้องอย่างอังเดรซันโตสนะครับ ที่เหมือนจะโดนนักเตะเปแอสเชลุมอยู่นะ แล้วก็หลังจากนั้นเอริเก้ก็คือแบบว่าเข้ามาผลักเลย นะครับ ก็อาจจะสุ่มเสี่ยงโดนแบนนะหลุยส์เอริเก้ แล้วก็จะมีสัมภาษณ์ของโควิลนะครับ โควิลให้สัมภาษณ์ไว้ว่าในอนาคตผมคิดว่าถ้วยนี้จะเป็นถ้วยรางวัลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะครับ ใหญ่กว่าแชมเปี้ยนลีก และเราเป็นทีมแรกที่ได้ถ้วยนี้นะครับ ก็เชลซีก็เป็นทีมแรกและทีมเดียวนะครับ ที่สามารถคว้า trophy major ทุกถ้วยที่ของทางฟีฟ่าจัดแข่งนะ ก็ถ้ามี รายการแข่งของจักรวาลนี่เชลซีก็อยากจะลองไปไปคว้าเหมือนกันนะ อันนี้เราเล่นเราเล่น อ่า แล้วก็จะมีบทสัมภาษณ์ของเบอร์โดบาเดชิลนะครับ บอกว่า ใช่ครับผมจะอยู่กับเชลซีต่อไปในฤดูกาลหน้านะครับ ถ้าถ้าสโมสรและโค้ชและทีมงานนะครับ ยังไว้วางใจและมอบความมั่นใจให้กับเบอร์โดบาเดชิลนะ ก็จะอยู่กับทางเชลซีต่อไปนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าบาเดชิลแบบว่าไม่บ่นที่จะเป็นตัวสำรองของโควิลก็สามารถอยู่ได้นะ ผมไม่ติดอะไรนะครับ ก็เป็นตัว rotation ไปนะ ฤดูกาลหน้าก็มีรายการให้ลงเตะเยอะอยู่นะครับแล้วก็จะมีข่าวที่เชลซีกำลังเจรจากับบริษัทยักษ์ใหญ่ระดับโลก เจ็ดถึงสิบ แห่งนะครับ เพื่อที่จะหาสปอนเซอร์คาดอกแบบระยะยาวนะ ซึ่งอาจจะมีมูลค่าสูงถึง หกสิบ ล้านปอนด์ต่อปีเลยนะครับ ก็ เราก็ไม่มีสปอนเซอร์มาแทบจะทั้งฤดูกาลที่แล้วนะ จะมีมาได้ของดาแม็กนะครับ มาเป็นสปอนเซอร์ระยะสั้นให้เชลซีช่วงท้ายฤดูกาลนะครับ รอบนี้มานี่คือ หล่อเลือกได้เลยนะสำหรับเชลซีก็ได้ไปทั้ง ยู ซี แอล แล้วก็ได้แชมป์สโมสรโลกด้วย ก็น่าจะมีสปอนเซอร์คาดอกให้เห็นกันในเร็วๆนี้นะครับ แล้วก็จะมีข่าวขาออกอย่างนิโคลัสแจ็กสันนะ เดวิดออนตีนะครับรายงานว่าริชาร์ดฮิลผู้อำนวยการกีฬาของลิเวอร์พูลนะครับชื่นชอบนิโคลัสแจ็กสันตั้งแต่ยังทำงานอยู่กับบอร์นมัธนะ ซึ่งถ้าหากแจ็กสันไม่ได้เป็นนักเตะเชลซีในตอนนี้เขาอาจจะกลายเป็นเป้าหมายที่มีความไปได้มากขึ้นของลิเวอร์พูลนะครับ ก็ถ้าชอบก็ยื่นมาเลยนะสำหรับนิโคลัสแจ็กสันสัก สี่สิบห้าสิบ นี่เชลซีอาจจะพิจารณาก็ได้นะครับ แต่ใจจริงผมยังไม่อยากให้ขายนะ อยากให้เก็บไว้ก่อนนะครับ ก็สามารถเป็นตัว rotation ได้นะนิโคลัสแจ็กสันแล้วก็ถ้าเกิดปรับปรุงพฤติกรรมได้อาจจะกลับมาแข่งขันเบียดแย่งตัวจริงกับเลียมดีแลบกับเจาเปโดได้นะครับ แล้วก็ยังอยู่กับแจ็กสันนะ มีรายการว่าแมนยูก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่สนใจในตัวนิโคลัสแจ็กสันนะครับ ก็กำลังติดตามสถานการณ์ของนักเตะอยู่ในตอนนี้นะก็ตอนนี้แจ็กสันเนื้อหอมพอสมควรนะ ก็มีทีมสนใจหลายทีมอยู่นะตอนนี้ มีทั้งมิลานด้วยนะ อีกทีมหนึ่ง แล้วก็เชลซีเปิดกว้างสำหรับการเสริมผู้เล่นตัวริมเส้นและตัวรุกเพิ่มเติมอีกนะครับ โดยจะมีทางของอาริฮันโดกานาโชแล้วก็มอร์แกนโรเจอร์ของแอสตันวิลล่านะครับ ก็อยากบอกว่าถ้าจะเอา กานาโชต้องค่าตัวไม่เกิน สี่สิบ ต้องไม่เกิน สี่สิบ ล้าน หรือ สี่สิบ ล้านเป๊ะๆก็โอเคอยู่ ค่าตัวต้องไม่แพงกว่ากิเทนนะครับ แล้วก็มอร์แกนโรเจอร์นี่ถ้ามาจริงอาจจะต้องมาเบียดแย่งตำแหน่งกับโคพาเมอร์โดยตรงเลยนะ ก็แต่ถ้ามาจริงก็ต้องเชียร์ ก็พร้อมเชียร์อยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีข่าวจากนิซ่าคินซาร่านะครับ บอกว่าคริสโตเฟอร์เอ็นคูและนิโคลัสแจ็กสันนะครับ แล้วก็เทเวอร์ชาโลบาอยู่ในรายชื่อที่ได้รับอนุญาตให้สามารถย้ายออกจากเชลซีได้นะครับ หากมีข้อเสนอเข้ามานะ แต่ในขณะเดียวกันก็อาจจะได้อยู่ต่อกับทีมได้เช่นกันนะครับ ถ้าไม่มีข้อเสนอมานะ ก็เป็นตัว rotation ได้นะ แต่ว่าแอบแอบอยากให้ชาโลบาอยู่ต่อนะครับ นัดชิงนี่คือเล่นดีมากๆนะ แล้วก็ได้ติดทีมยอดเยี่ยมของทัวร์นาเมนต์ด้วยนะครับสำหรับเทเวอร์ชาโลบานะ แล้วก็จะมีข่าวขาเข้านะครับ เบนเจคอบรายงานว่าเชลซีได้เริ่มเจรจารอบใหม่เพื่อคว้าตัวจาเรลฮาโตจากทางอาแจกนะครับ ซึ่งทางอาแจกตั้งค่าตัวไว้ที่ หกสิบ ล้านปอนด์นะ แต่บรรดาสโมสรที่ให้ความสนใจต่างหวังว่าจะสามารถปิดดีลได้ที่มูลค่า สี่สิบ ล้านปอนด์นะครับ ก็ถ้าได้ราคานี้จริงก็ถือว่าโอเคนะสำหรับ จาเรลฮาโตนะครับ ตัวนี้สามารถเล่นได้ทั้งเซนเตอร์แล้วก็แบ็กซ้ายนะครับ ซึ่งเชลซีหวังจะเอามาเป็น ตัว rotation ให้กับทางมาร์คคูคูเรย่านะครับ ซึ่งตอนนี้เชลซียังไม่มียังไม่มีสำรองของมาร์คคูคูเรย่านะ ตอนนี้คูคูเรย่านี่คือเล่นไป ห้าพัน นาทีแล้วนะครับสำหรับซีซั่นนี้นะ ก็โชคดีมากๆที่ไม่เจ็บนะสำหรับคูคูเรย่า แล้วก็จะมีสัมภาษณ์ของท็อดด์ โบลี่นะครับ เจ้าของร่วมเชลซีนะ ท็อดด์ โบลี่ให้สัมภาษณ์ไว้ว่าไม่มีใครคิดว่าเราจะสามารถเอาชนะเปแอสเชได้เลย และเด็กๆของเรายิ่งเติบโตและแสดงศักยภาพได้อย่างยอดเยี่ยม จากคำสบประมาทเหล่านั้น การได้เห็นพวกเขารวมใจกันตลอดสองสัปดาห์ที่ผ่านมาในอเมริกามันเป็นสิ่งที่พิเศษมากจริงๆ ทุกอย่างยังยากที่จะเชื่อว่ามันเกิดขึ้นจริง สิ่งที่ทำให้วันนั้นพิเศษคือฟอร์มของนักเตะ พวกเขาไม่มีอะไรจะเสียและทุ่มเททุกอย่างลงไปที่พวกเขา เล่นกันอย่างมีระบบและเป็นขั้นเป็นตอน แผนการของเอนโซนั้นยอดเยี่ยม การผสมผสานระหว่างแผนการเล่นและความเด็ดขาดทำให้ผมภูมิใจที่สุด เรารู้มาตลอดว่าคุณค่าของโปรเจกต์นี้คืออะไร และมันก็ประสบความสำเร็จอย่างยอดเยี่ยม โอกาสคว้าแชมป์แบบนี้เป็นสิ่งที่คุณคาดเดาไม่ได้ เราหวังว่าในทุกเช้าที่ตื่นมาเชลซีจะประสบความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่ โบลี่ปิดท้ายด้วยประโยคที่ว่า Keep the blue flag flying high จงโบกสะบัดธงสีน้ำเงินให้สูงเข้าไว้นะครับ ก็เป็นสัมภาษณ์ที่ เหมือนออกมาจากใจเลยนะ ก็ตลอด สองสาม ปีที่ผ่านมาก็คือ trust in the process นะครับ ก็ตอนนี้ก็เห็นผลแล้วนะ ก็ตอนนี้เชลซีก็ได้แชมป์ทั้ง Conference League แล้วก็ Club World Cup นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับข่าวในรอบค่ำคืนที่ผ่านมานะ ก็เอามาสั้นๆนะครับ ก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง OHM ALLBlue ด้วยนะครับ ถ้าพูดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ